Emergency broadcast การถ่ายทอดสดฉุกเฉิน ห้ามคุยกันอุ๊ยอะไรอะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรสักอย่าง อันนี้ปิดไฟ อุ๊ย มันบอกให้เอาชีวิตรอดหมายความว่าไงวะ คือกูต้องทำอะไรอะ มีโทรศัพท์เข้ามาเราไม่รับ มีไฟเปิดนั่นอะไร อย่าซ่อนอย่าซ่อน กูไปซ่อนละ อะไรวะมันขึ้น อุ๊ย
Denzel is dumb.
จันจอยสดใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีกว่า พวกเขาดูเหมือนเรา เวอร์ชัน 1.3 ขอดู option หน่อยได้ไหมอ๋อมีแค่ volume อะเริ่มเลย อุ๊ย Light Curtains อุ๊ยEmergency Broadcast การถ่ายทอดสดฉุกเฉิน โปรด รอ
We interrupt your program to bring you the following announcement. Please pay attention to the following messages. This is not a drill.
นี่ไม่ใช่การซ้อม
Multiple confirmed reports of dangerous individuals in your area.
มีสิ่งอันตรายอยู่ใกล้ตัว
Individuals are unidentified and resemble human figures.
แถวๆคุณ
Do not engage with anyone that may try to enter your home and stay hidden. These individuals have been seen entering homes and eating residents alive. They may look human, they are not. Do not answer the door for anyone, even loved ones. Turn off any lights and walk into your home to avoid drawing attention. We do not have more information at this time. Please stand by for further instructions.
เขาบอกว่า คลิกซ้าย คลิกซ้ายเพื่อ คลิกซ้ายเพื่อ interact คลิกซ้ายค้างไว้เพื่อลาก กด F เพื่อปิดเปิด flashlight กดคลิกขวาค้างเพื่อซูมกด E เพื่อปิด message นี้โอเค
ไม่โอเค
ไอ้ยคือมีemergency บอกว่ามีสิ่งอันตรายอยู่ใกล้อยู่รอบบริเวณ พื้นที่ของคุณได้โปรด ปิดหน้าต่างปิดไฟปิดทุกอย่าง ห้ามคุยกันอุ๊ยอะไรอะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรสักอย่าง ห้ามถ้ามีใครเคาะประตูห้ามตอบรับตอบขานเด็ดขาด เฮ้ยมันเปิดไฟป่ะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มันเปิดไฟมันเปิดประตูป่ะ ปิดไฟปิดไฟ ไฟยังไม่ได้ปิด ทับ8หมายความว่าไงวะ ยังมีห้องอยู่เหรอ อ๋อ เฮีย โอ้มีคนเคาะประตูปิดปิดปิด ปิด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  ปิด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  ปิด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  โอเค อันนี้ปิดไฟ อุ้ย หลบไหนได้ หลบไหนได้บ้าง เอาชีวิตรอด มันเข้ามาในบ้านแล้วอ่ะ หลบหลังนี่เลยเฮียไม่เห็นกูหรอก เชื่อป่ะ หลบหลังประตู หลบหลังประตู มันบอกให้เอาชีวิตรอดหมายความว่าไงวะ คือกูต้องทำอะไรอ่ะ ออกจากบ้านก็ไม่ได้ มันน่าจะกำลังเดินอยู่ในบ้านนะกูว่า
ไม่ดีครับ อืม
ออกไปดูไหม โทรศัพท์ มันเปิดประตู ปิดได้ไหมอ่ะปิดไม่ได้ มีโทรศัพท์เข้ามาเราไม่รับ มีไฟเปิดนั่นอะไร นั่นอะไรโอ้ยปิดไฟแล้ว ลองปิดพวกนี้ป่ะ ปิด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  ปิดไม่ได้เหรอ ปิดได้ไหม ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว อย่าซ่อนอย่าซ่อน กูไปซ่อนละ กูไปซ่อนละกูซ่อนตรงนี้แหละ อะไรวะมัน อุ้ย They Look Like Us เกม by แจมจา ดัมส์ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ โอ้ เอ๊ะแล้วมันเปิด newsreport.png ขึ้นมา อะไรวะ อ้าวแม่งค้างอีก <laughs>
รันไวรัสป่ะ
ไม่รู้มันขึ้น not respawn อะ ปกติมันต้องขึ้นปะ เดี๋ยวผมลองเล่นเล่นอีกรอบ <coughs> ลองเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูว่า จะได้อะไรมา มันมีหลาย ending ด้วยหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ แต่มันไม่ขึ้นบอกนะว่ามีกี่ ending นี่ ปิดประตูไม่ได้ด้วย มันกดล็อกไม่ได้นะ เปิดไว้ ปิดไฟ เอ้ยเราขาดปิดไฟอีกหนึ่งหมายความว่าไงวะ ไอ้ชิบหายเลย อ๋อห้องน้ำไอ้เหี้ยกูลืม ปิดไฟห้องน้ำ เปิดเข้ามาแล้วอ่ะ กูออกไปข้างนอกได้ไหมไม่ได้ หวัดดี ฮัลโหล ดู อ่านแบบฉบับเต็มที่ตรงนี้ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว อย่าซ่อนตัว นายไม่อยู่ในความอันตราย เราแค่มาเอาสิ่งของของเรา ซึ่งไม่เคยเป็นของคุณ ซึ่งไม่เคยเป็นของคุณ ให้พวกเราเข้าไป อะไรอ่ะบ้านไฟไหม้อ่ะ อยู่นิ่งๆ อ๋อมันจะวิ่งเข้ามาอย่างนี้เลย
เขาบอกอยู่นี่
อืม คือยังไงก็ตายอ่ะ และถ้าเกิดเราไปซ่อนแบบ เราไม่ออกนี่ไง Terrify Broadcast Causing Panic มีการถ่ายทอดสด
ทาง
ทำไอซึ่งทำให้เกิดการ แพนิคการกลัว โอ้โห เมื่อ 9 นาฬิกาวัน Tuesday นี่วันอังคารหรือวันพฤหัสวะนั่นไงวันอังคาร มี EAS Broadcast Emergency Broadcast ถูก ฉาย ในอะไรสักอย่างตื้อตื้อตื้อ มันเซ็นเซอร์ไว้อะ แจ้งเตือนเกี่ยวกับมีสิ่งแปลกประหลาด ที่เหมือนกับมนุษย์ เข้าที่สามารถเข้าบ้านของคุณแล้วก็ สามารถเอาชีวิตของคุณไปได้ ทางรัฐบาลได้ ทางรัฐบาลบอกว่านี่ไม่ใช่เอาไอไม่ใช่การถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการ และต้นสายปลายเหตุ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนคืออะไร A small group of several authors has gone มีคนกลุ่มหนึ่งได้หายไป gone on record to state that they saw for real broadcast มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้หายไปหลังจากมีการ broadcast in which destroy and call let them in overlay and dramatic music strong evidence มีหลักฐานบอกว่าอีเวนต์นี้ ลิงก์กับเคส 12 คนหาย ที่เกิดขึ้นเมื่อ 8 วันก่อนการ broadcast ทาง Official Resident not to panic but there's no report suspicious มีอะไรมีทาง Official ทางที่ broadcast ช่องทางการ broadcast <coughs> มีท่าทางตุกติกอะไรบางอย่าง มีกลิ่น Event related to recent finding warp human like มีการสงสัยว่าอีเวนต์ครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องในการหาสิ่งที่ warp human like skeleton warp human like skeleton found in มีหุ่นเหมือนคนที่เป็นโครงกระดูกที่เจอในเซนเซอร์ ตืดๆso forget their subject human return to take their place ที่บอกว่าเป็นอารยธรรมโบราณเก่าแก่ที่เหมือนมนุษย์ได้กลับมาเอาสิ่งที่take its place as a mankind natural predator subject human return to take place kind human คือแบบกลับมาเอาพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ล่าผู้คน คนหลายๆคนอื่น have taken more ground approach Suggest event has been caused by internet troll looking cause a panic stun บางคนได้ออกความคิดเห็นว่าอีเวนต์นี้อาจเกิดจากการล้อเล่น internet troll ที่ทำให้เกิดการกลัว แล้วก็ stun ไอ้เหี้ย something to fear or just a hoax ไม่ได้อ่านข่าวอย่างนี้มานานเลย <laughs> และอันนี้ก็ไม่ได้เป็นข่าวจริงด้วย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่